สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่แบบอยู่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือเรื่องการปรับตัวทางจิตวิทยาครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการเอาตัวรอดนะ แต่ผมว่ามันคือศิลปะเลยล่ะ เป็นศิลปะของการทรงตัวบนเส้นด้ายของชีวิต ที่เราทุกคนต้องเจออยู่ทุกวัน เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ อารมณ์เหมือนแบบตื่นเช้ามาปุ๊บก็ต้องดิวกับเรื่องงาน พอสายๆหน่อยก็มีเรื่องครอบครัวเข้ามาอีก ตกเย็นก็มีความคาดหวังของตัวเองที่ต้องจัดการ มันคือความรู้สึกที่ว่าเราพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันสมดุลอยู่นะ แต่บางที โห มันก็หนักเหลือเกิน และไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเขาเรียกว่าการปรับตัว มันไม่ใช่ปัญหาที่แบบแก้ให้จบๆไปแล้วก็จบเลยนะฮะ แต่มันคือกระบวนการที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เหมือนการเต้นรำที่ไม่สิ้นสุดเลย ระหว่างสิ่งที่ใจเราอยากได้ กับสิ่งที่โลกภายนอกเรียกร้องจากเรา และแน่นอนครับ ด่านแรกเลยที่พวกเราทุกคนต้องเจอ หนีไม่พ้นเลยก็คือความเครียด เอาล่ะ เราลองมาเจาะลึกกันดูหน่อยดีกว่าว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันทำงานยังไง และมันส่งผลกับเราแบบไหนกันแน่ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะครับ ความเครียดก็คือการตอบสนองของร่างกายและก็จิตใจของเรานี่แหละ เมื่อเรารู้สึกว่าสิ่งที่ต้องรับมือเนี่ยมันหนักอึ้งเกินกว่ากำลังที่เรามี ซึ่งสาเหตุก็มีได้ทั้งจากข้างนอกเลยนะฮะ อย่างเรื่องรถติด งานด่วน หรืออาจจะมาจากข้างในตัวเราเองก็ได้ เช่น นิสัยส่วนตัวหรือบุคลิกของเราเอง และเชื่อไหมครับว่าบุคลิกภาพของเราเองเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเลยนะ คนที่มีบุคลิกภาพแบบ A คือจะมีความทะเยอทะยานสูง ชอบแข่งขันทำอะไรเร็วๆตลอดเวลา กลุ่มนี้ก็จะมีแนวโน้มที่จะเจอกับความเครียดได้บ่อยกว่า ในขณะที่คนที่มีบุคลิกภาพแบบ B ที่จะสบายๆชิลๆผ่อนคลายกว่า ก็จะรับมือกับแรงกดดันได้ดีกว่านั่นเองครับ แล้วร่างกายเราล่ะ ตอบสนองต่อความเครียดยังไง คือมันมี 3 step ตามทฤษฎีของฮันเซลเยอร์ครับ เริ่มจากขั้นตื่นตระหนกเลย ร่างกายจะตกใจแล้วก็เตรียมพร้อม สู้หรือหนี ต่อมาก็คือขั้นต้านทาน ที่ร่างกายจะพยายามปรับตัว เพื่อสู้กับความเครียดนั้นต่อไป แต่ถ้าความเครียดยังไม่หายไปไหน สุดท้ายก็จะเข้าสู่ขั้นอ่อนล้าครับ ซึ่งเป็นจุดที่พลังงานเราหมดเกลี้ยงเลย แล้วก็เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่าย ๆ เลย แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่แรงกดดันเฉยๆเลยครับ แต่เป็นตอนที่เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ดันมีอะไรมาขวาง ความรู้สึกนั่นแหละครับ ที่นำเราไปสู่ด่านที่ 2 นั่นก็คือความคับข้องใจ แล้วเราจะมาดูกันว่า จิตใจของเรามีวิธีปกป้องตัวเองแบบลับๆยังไงบ้าง ความคับข้องใจก็คือความรู้สึกหงุดหงิด อึดอัดใจที่มันเกิดขึ้นตอนที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ แต่กลับมีบางอย่างมาขวางไว้ ลองนึกภาพตามนะครับว่ากำลังจะไปประชุมสำคัญเลย แต่รถกลับติดหงากอยู่บนถนนเป็นชั่วโมง นั่นแหละครับ ความรู้สึกแบบนั้นเป๊ะๆเลย และเพื่อที่จะจัดการกับความรู้สึกแย่ๆแบบนี้นะครับ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขาก็มีเครื่องมืออัตโนมัติที่เรียกว่ากลไกป้องกันตัวอยู่ด้วยนะ คิดซะว่ามันเป็นเหมือนโปรแกรมบล็อก pop-up ความเจ็บปวดทางอารมณ์แล้วกันครับ เรามาดูโปรแกรมที่เราใช้กันบ่อยๆ ดีกว่า โปรแกรมแรกที่ทำงานบ่อยมากๆก็คือ การหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองครับ หรือก็คือการสร้างคำอธิบายที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเวลาผิดหวังนั่นแหละ เช่น แทนที่จะยอมรับว่า เออ เราเตรียมตัวสัมภาษณ์ไม่ดีพอ ก็อาจจะคิดไปว่า คนสัมภาษณ์คงมีคนในใจอยู่แล้วละมั้ง แบบนี้เพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเอง เคยเป็นไหมครับที่เรากำลังรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ แต่กลับไปมองว่าคนอื่นเนี่ยเป็นแบบนั้นแทน นั่นแหละครับเรียกว่าการโยนความผิด เช่น จริง ๆ แล้วเรากำลังโกรธอยู่แท้ๆแต่กลับไปพูดกับคนอื่นว่าทำไมต้องมาทำเสียงแข็งใส่เราด้วยเนี่ย และอีกอันหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยก็คือการปฏิเสธความจริงครับ กลไกนี้ก็คือการที่จิตใจเราเลือกที่จะไม่รับรู้ความจริงที่มันเจ็บปวดเกินไป เหมือนคนที่ใช้จ่ายเกินตัว แต่ก็ยังบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอกน่าสถานการณ์การเงินยังโอเคอยู่ และแล้วก็มาถึงความท้าทายสุดท้ายครับ ความรู้สึกที่เหมือนเรากำลังยืนอยู่ตรงทางแยก แล้วเลือกไปทางไหนก็ไม่ได้สักทาง นั่นคือความขัดแย้งในใจครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ทางแยกพวกนี้มันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แบบแรกเลยนะฮะ เรียกว่า approach approach ครับ หรือจะพูดง่ายๆ ก็คือสถานการณ์แบบเลือกของดีทั้งคู่ มันคือตอนที่เราต้องเลือกระหว่างสองสิ่งที่น่าดึงดูดใจพอๆกันเลย ถึงจะตัดสินใจยากหน่อยนะ แต่มันก็เป็นปัญหาที่น่ายินดีใช่ไหมล่ะครับ อย่างเช่น เลือกระหว่างไปเที่ยวทะเลกับภูเขาดี ส่วนแบบที่ 2 นี่ยากขึ้นมาหน่อยครับ คือแบบ avoidance avoidance หรือหนีสิ่งที่เกลียดทั้งคู่ มันคือสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างสองสิ่งที่เราไม่อยากทำเลยทั้งคู่ หรือที่สำนวนไทยเราเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้นั่นแหละครับ อย่างเช่น ต้องเลือกระหว่างทำงานที่ไม่ชอบเอาซะเลย กับการตกงาน และนี่คือรูปแบบที่คลาสสิกที่สุดเลยครับ เรียกว่า approach avoidance หรือทั้งรักทั้งชัง ก็คือเรามีเป้าหมายอยู่แค่อย่างเดียว ที่มันทั้งดึงดูดแล้วก็ผลักไสเราในเวลาเดียวกัน คือเราอยากได้ข้อดีของมัน แต่ก็กลัวข้อเสียที่จะตามมาด้วย เช่น อยากได้งานใหม่ที่เงินเดือนดี แต่ก็กลัวว่าจะต้องทำงานหนักขึ้นเป็นเท่าตัว เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจความท้าทายทั้ง 3 รูปแบบไปแล้วนะ ทั้งความเครียด ความคับข้องใจ และความขัดแย้ง ตอนนี้เรามาดูวิธีรับมือกันบ้างดีกว่า มาสร้างชุดเครื่องมือทางใจเพื่อใช้นำทางชีวิตกันครับ สำหรับใครที่ชอบอะไรที่เป็นระบบนะครับ นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังมากเลย เทคนิคการแก้ปัญหา 4 ขั้นตอนง่ายๆเลยคือ เริ่มจากระบุปัญหาให้ชัดเจน หาทางเลือกที่เป็นไปได้ทั้งหมด ประเมินผลดีผลเสียของแต่ละทาง และสุดท้ายคือตัดสินใจลงมือทำการทำตามขั้นตอนแบบนี้จะช่วยจัดระเบียบความคิดที่มันวุ่นวายของเราได้ดีมากเลยครับ นอกจากเครื่องมือที่เป็นเหตุเป็นผลแล้วนะฮะ ยังมีเครื่องมือทางความคิดที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก นั่นก็คือการเปลี่ยนมุมมองของเราเอง หลักการนี้สอนให้เรารู้ว่าบางทีทางออกมันไม่ใช่การเข้าไปต่อสู้กับปัญหา แต่คือการทำความเข้าใจธรรมชาติของมัน ยอมรับมัน แล้วความทุกข์ในใจเราจะเบาบางลงไปเอง ดังนั้นนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือ เป้าหมายของการปรับตัวเนี่ยมันไม่ใช่การมีชีวิตที่ราบรื่นไร้ปัญหาเลยนะครับ แต่คือการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน คือการมีเครื่องมือและมุมมองที่ใช่ เพื่อที่เราจะสามารถเผชิญหน้ากับคลื่นลมของชีวิตได้อย่างมั่นคงต่างหาก และก่อนจะจากกันไปนะฮะผมอยากชวนให้ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าจากเครื่องมือทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจบุคลิกภาพของตัวเอง การตระหนักรู้ถึงกลไกป้องกันตัว หรือขั้นตอนการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยมีชิ้นไหนที่มันโดนใจแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่อยากจะลองเอาไปใช้เป็นชิ้นแรก
สวัสดีค่ะ เราทุกคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะคะ ตอนที่แบบกำลังจะก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นย้ายบ้าน เริ่มงานใหม่หรืออะไรทำนองนั้น มันจะมีความรู้สึกตื่นเต้น แต่ลึกๆแล้วมันก็มีความปั่นป่วนในท้องอยู่เหมือนกันทำไมเรื่องใหม่ๆ ถึงทำให้เราเครียดได้ขนาดนี้นะ วันนี้เราจะใช้ตำราจิตวิทยาทั่วไปบทหนึ่งเป็นเหมือนแผนที่เลยค่ะนำทางเราเข้าไปสำรวจกลไกทางความคิดที่มันซับซ้อนที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังทุกครั้งที่เราถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องปรับตัวค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามใหญ่เลยดีกว่า เวลาเราพูดถึงการปรับตัวหรือ adjustment เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ในตำราบอกว่ามันคือกระบวนการสร้างสมดุลระหว่างตัวเรากับสิ่งรอบข้าง แต่พออ่านลึกลงไป เอ๊ะ ดูเหมือนว่านักจิตวิทยาเองก็ยังเถียงกันไม่จบเลยนะคะ ว่าไอ้การปรับตัวที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นข้างในจิตใจเรา หรือเป็นเรื่องของพฤติกรรมข้างนอกกันแน่
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ มันเหมือนเป็นสองขั้วความคิดที่พยายามอธิบายเรื่องเดียวกันเลย คือฝั่งหนึ่งที่นำโดยฟรอยด์กับกลุ่มจิตวิเคราะห์ จะมองว่ามันคือสงครามภายในใจเราล้วนๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าในตัวเรามีอยู่ 3 ส่วน มี id ที่เป็นเหมือนเด็กเอาแต่ใจ อยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนี้ แล้วก็มี superego ที่เป็นเหมือนผู้ใหญ่เจ้าระเบียบ คอยบอกว่าอะไรควรไม่ควร และสุดท้ายคืออีโก้ที่เป็นเหมือนกรรมการคอยห้ามทับ ถ้ากรรมการคนนี้เก่งนะฮะ สามารถจัดสรรให้ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ เราก็ปรับตัวได้ดี แต่ถ้ากรรมการอ่อนแอเมื่อไหร่ ก็เกิดความขัดแย้งวุ่นวายในใจเราทันทีเลย
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง อย่างกลุ่มพฤติกรรมนิยม กลับมองว่าเรื่องข้างในใจอะไรนั่นมันจับต้องไม่ได้เลย เขาบอกว่าการปรับตัวมันก็แค่เรื่องของการเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูกล้วนๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มุมมองนี้จะบอกว่าไม่ต้องไปสนหรอกว่าข้างในคิดอะไร ดูที่การกระทำก็พอ ถ้าเราทำพฤติกรรมไหนแล้วผลลัพธ์ออกมาดี เช่น ขยันทำงานแล้วได้โบนัส เราก็จะเรียนรู้ที่จะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆเนี่ยแหละครับ คือการปรับตัวในแบบของเขา มันคือการสร้างนิสัยที่ได้ผลดีขึ้นมานั่นเอง สองมุมมองนี้ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ระหว่างสงครามภายในกับการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก
แล้วมันก็ยังมีมุมมองที่ 3 ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน กลุ่มมนุษยนิยม ที่บอกว่าการปรับตัวคือการเดินทางเพื่อไปให้ถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง หรือ self actualization ซึ่งมันทำให้ฉันนึกถึงประเด็นหนึ่งในตำราที่พูดถึงการปรับตัวที่ดีนะคะ ว่ามันมี 2 แบบที่อาจจะขัดกันเองก็ได้ คือแบบแรกทำให้ตัวเองมีความสุข กับแบบที่ 2ทำให้สังคมยอมรับ
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่ซับซ้อนมากในชีวิตจริงเลย การปรับตัวที่ทำให้เรามีความสุข เช่น เด็กโดดเรียนไปเล่นเกม ในมุมของเขา เขา happy มากนะ แต่สังคมมองว่านี่คือการปรับตัวที่ล้มเหลว ในทางกลับกัน การปรับตัวเพื่อให้สังคมยอมรับ เช่น พนักงานออฟฟิศที่โหมทำงานหนัก เพื่อให้เจ้านายชื่นชม คนรอบข้างอาจจะมองว่าเขาประสบความสำเร็จ ปรับตัวได้ดีเยี่ยม แต่ลึกๆข้างใน เขาอาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้ มันเลยเกิดคำถามตามมาว่า ตกลงแล้วเรากำลังพยายามปรับตัวเพื่อใครกันแน่ เพื่อความสุขของตัวเอง หรือเพื่อการยอมรับจากคนอื่น
นั่นสิคะ พอพูดถึงการต้องปรับตัวเพื่อสิ่งต่างๆ ทั้งเพื่อตัวเองและคนอื่น มันก็อดนึกถึงตัวการสำคัญที่บีบให้เราต้องทำแบบนั้นไม่ได้ นั่นก็คือความเครียด เหมือนเป็นตัวจุดชนวนของเรื่องทั้งหมดเลย
มันคือตัวทดสอบความสามารถในการหาจุดสมดุลของเราเลยแหละครับ ในตำราของฮานเซลเย่เขาอธิบายปฏิกิริยาของร่างกายไว้อย่างเห็นภาพมากเลยว่ามันเป็น 3 ระยะ เหมือนเรากำลังเจอเหตุการณ์คับขันจริง ๆ ระยะแรกคือระยะตื่นตระหนกหรือ alarm reaction ลองนึกภาพว่าจู่ๆมีงานด่วนโยนมาที่โต๊ะตอน 4 โมงเย็น ร่างกายจะตกใจทันที หัวใจเต้นเร็ว อะดรีนาลีนหลั่งเตรียมพร้อมสู้เต็มที่เลย
แล้วถ้าความเครียดยังไม่จบแค่วันนั้นล่ะคะ กลายเป็นว่าต้องเจอแบบนี้ทุกวันไปอีก1 เดือนเลย
นั่นก็จะเข้าสู่ระยะที่ 2 ครับ ระยะต้านทาน stage of resistance ร่างกายจะพยายามฮึดสู้ ปรับตัวให้อยู่กับความเครียดนั้นให้ได้ เหมือนคนที่วิ่งมาราธอนไปเรื่อยๆ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ยังไปต่อได้ แต่การคงอยู่ในสภาวะนี้มันใช้พลังงานมหาศาล และถ้ามันนานเกินไป ก็จะมาถึงจุดสุดท้ายที่อันตรายที่สุด
คือระยะหมดกำลังหรือ stage of exhaustion สินะคะ ที่เราเรียกกันติดปากว่า burnout
ใช่เลยครับ มันคือจุดที่ร่างกายบอกว่าฉันไม่ไหวแล้ว พลังงานที่ใช้ต้านทานมันหมดเกลี้ยง ระบบภูมิคุ้มกันจะเริ่มรวน เราจะป่วยง่ายขึ้น หรืออาจจะป่วยเป็นโรคที่เกิดจากความเครียดโดยตรง อย่างโรคกระเพาะ ไมเกรน ความดันสูง ที่น่าสนใจคือในตำรายังพูดถึงบุคลิกภาพ 2 แบบที่รับมือกับเรื่องพวกนี้ต่างกันด้วย คือแบบ A กับแบบ B แต่ผมว่ามันคงไม่ได้แบ่งชัดเจนขนาดนั้นใช่ไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ในตำราจะอธิบายเหมือนเป็นกล่องสองใบชัดเจนเลย แบบ A คือพวกใจร้อนทะเยอทะยานทำอะไรเร็วๆ แข่งกับเวลาตลอด ส่วนแบบ B คือสายชิล สบายๆ ไม่รีบร้อน แต่ในความเป็นจริงมันคงเป็นสเปกตรัมมากกว่าเนอะ คนส่วนใหญ่น่าจะอยู่ตรงกลางๆ ค่อนไปทางใดทางหนึ่ง แต่การทำความเข้าใจสองขั้วนี้ก็ช่วยให้เราเห็นแนวโน้มของตัวเองได้เหมือนกัน ว่าเวลาเจอแรงกดดัน เรามีแนวโน้มที่จะเหยียบคันเร่งมิด หรือผ่อนคันเร่งลง
และเมื่อความกดดันหรือความเครียดมันหนักเข้ามากๆ จนทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ มันก็จะนำเราไปสู่สภาวะที่เรียกว่า ความคับข้องใจหรือ frustration ซึ่งเป็นจุดที่กลไกที่ซับซ้อนที่สุดอย่างหนึ่งของจิตใจจะเริ่มทำงานขึ้นมา
กลไกป้องกันทางจิตหรือ defense mechanism ใช่ไหมคะ อ่านเจอตรงนี้แล้วรู้สึกทึ่งมากเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าจิตใต้สำนึกของเรามีทีมอารักขาส่วนตัว ที่จะกระโดดออกมาปกป้องเราจากความเจ็บปวดโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
มันเป็นอย่างนั้นเลยครับ และที่น่าทึ่งคือมันทำงานได้เนียนมากจนเราเองก็เชื่อสนิทใจ ลองดูตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดอย่าง การหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง หรือ rationalization สิครับ สมมุติว่าเราอยากได้ตำแหน่งงานนี้มาก แต่สัมภาษณ์ไม่ผ่าน แทนที่ใจจะยอมรับว่าเราอาจจะยังไม่ดีพอ มันเจ็บปวดเกินไป ทีมรักษาความปลอดภัยในใจเรา จะรีบสร้างเรื่องขึ้นมาทันทีว่า ที่จริงงานนั้นมันน่าเบื่อจะตาย หรือบริษัทนั้นวัฒนธรรมไม่ดีหรอก เพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้น
รู้สึกแย่ ๆ ที่เรามีในใจไปแปะป้ายให้คนอื่นแทน เช่น จริง ๆ เราเป็นคนไม่ชอบเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง แต่การยอมรับว่าตัวเองคิดลบมันรู้สึกไม่ดี จิตใต้สำนึกเลยพลิกเรื่องสมัย กลายเป็นว่าหมอนั่นต้องไม่ชอบเราแน่ ๆ เลย ดูสายตาสิ มันคือการเอาความรู้สึกของตัวเองไปยัดใส่ให้คนอื่น เพื่อให้ตัวเองกลายเป็นฝ่ายถูกกระทำ
และอีกอันที่ซับซ้อนคือ การหาทางระบายออกที่อื่นครับ displacement มันคือการย้ายเป้าของอารมณ์ สมมติว่าเราโดนเจ้านายตำหนิมาอย่างรุนแรง ความโกรธมันพุ่งปรี๊ดเลย แต่เราจะไปตะคอกใส่เจ้านายก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ปลอดภัย จิตใต้สำนึกเลยหาเป้าหมายใหม่ที่ปลอดภัยกว่า พอเรากลับถึงบ้าน เปิดประตูมาเจอรองเท้าวางไม่เป็นที่ เราก็ระเบิดอารมณ์ทั้งหมดลงที่คนในครอบครัวแทน ซึ่งต้นตอจริง ๆ มันไม่ได้มาจากเรื่องรองเท้าเลย
พอฟังแบบนี้แล้วกลไกพวกนี้มันเหมือนดาบสองคมเลยนะคะ มันช่วยให้เรารอดพ้นจากความเจ็บปวดเฉพาะหน้าได้ก็จริง แต่ถ้าใช้บ่อยๆ มันก็เหมือนกับการหลอกตัวเองไปเรื่อยๆ และไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย ซึ่งมันก็น่าจะเชื่อมโยงกับมุมมองของพุทธศาสนาที่พูดถึงในตำราได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ที่ว่าความทุกข์เกิดจากการไม่ยอมรับความจริง
โอ้โห เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากครับ ในมุมมองพุทธศาสนา กลไกป้องกันตัวเองทั้งหมดนี้ อาจถูกมองว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของอวิชชา หรือความไม่รู้ความจริงตามที่เป็นจริง การสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกตัวเอง หรือการไม่ยอมรับรู้สึกของตัวเอง ล้วนเป็นการหนีจากทุกข์ หรือความจริงที่ว่าชีวิตมันไม่ได้เป็นไปดั่งใจเสมอไป ในขณะที่แนวทางของพุทธศาสนาจะบอกให้เราหันกลับมาเผชิญหน้ากับความจริงนั้น อย่างตรงไปตรงมา ผ่านการทำความเข้าใจอริยสัจสี่ซึ่งก็คือการยอมรับว่าทุกข์มีจริง ค้นหาสาเหตุ แล้วปฏิบัติตามหนทางเพื่อดับทุกข์นั้น
กลายเป็นว่าในขณะที่จิตวิทยาตะวันตก อธิบายกลไกการหนีทุกข์ของจิตใจ แต่พุทธศาสนากลับเสนอแนวทางการเผชิญหน้ากับทุกข์เพื่อที่จะอยู่เหนือมัน น่าสนใจมากค่ะ และที่นี้ถ้าเราไม่ใช้กลไกป้องกันตัวเอง แต่เลือกที่จะเผชิญหน้ากับการตัดสินใจยากๆล่ะคะ มันก็จะนำเราไปสู่เรื่องของความขัดแย้งหรือคอนฟ lict ในใจ ซึ่งในตำราแบ่งไว้ 4 รูปแบบที่เหมือนกับสถานการณ์คลาสสิกในชีวิตคนเราเลย
ใช่ครับ แล้วแต่ละแบบนี้ก็สร้างความปวดหัวให้เราในระดับที่ต่างกันไป แบบแรกที่สบายที่สุดคือ แบบอยากทำทั้งคู่ หรือ approach approach คือต้องเลือกระหว่างของดีสองอย่าง เช่น ได้งานดีๆสองที่พร้อมกัน แบบนี้เครียดน้อยสุด เพราะเลือกทางไหนก็แฮปปี้
แต่แบบที่ 2 นี่ตรงข้ามเลย คือแบบอยากหนีทั้งคู่ avoidance avoidance ที่เหมือนสำนวนไทยว่าหนีเสือปะจระเข้ต้องเลือกระหว่างสองทางที่ไม่ชอบทั้งคู่ เช่น ไม่อยากอ่านหนังสือสอบ แต่ก็ไม่อยากสอบตกด้วย สถานการณ์แบบนี้แหละที่ทำให้คนเราชอบผัดวันประกันพรุ่ง เพราะไม่อยากเลือกทางไหนเลย
ส่วนแบบที่ 3 นี่จะเริ่มซับซ้อน และเจอในชีวิตประจำวันบ่อยมาก คือ แบบทั้งชอบและชังในตัวเลือกเดียว approach avoidance ในสิ่งเดียวกันมีทั้งข้อดีที่ดึงดูด และข้อเสียที่น่ากลัว มันคือภาวะรักพี่เสียดายน้องในเรื่องเดียวเลย เช่น อยากกินเค้กช็อกโกแลตชิ้นโตๆ approach แต่ก็กลัวอ้วน avoidance หรืออยากจะแต่งงานกับคนรัก approach แต่ก็กลัวจะเสียอิสระ avoidance ความลังเลสองจิตสองใจมันเกิดจากตรงนี้แหละครับ
และมาถึงแบบสุดท้ายที่เขาบอกว่าซับซ้อนและเป็นต้นตอของความเครียดส่วนใหญ่ในชีวิตจริงเลย คือแบบทั้งชอบและชังในตัวเลือกคู่ หรือ double approach avoidance อันนี้เหมือนเอาแบบที่ 3 มาคูณ 2 เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการต้องเลือกระหว่างสองทางเลือก ที่แต่ละทางก็มีทั้งบวกและลบในตัวเอง เช่นเลือกระหว่างทำงานในกรุงเทพที่เงินเดือนสูงลิ่ว แต่ก็ต้องเจอรถติดมหาศาลและความเครียดสูงปรี๊ด กับการย้ายกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัด ซึ่งชีวิตสบายๆใกล้ครอบครัว แต่รายได้ก็น้อยลงไปเยอะ การตัดสินใจแบบนี้มันยากที่สุด เพราะไม่ว่าจะเลือกทางไหนเราก็ต้องยอมเสียอะไรบางอย่างไปเสมอ มันไม่มีคำตอบที่สมบูรณ์แบบ
การทำความเข้าใจรูปแบบความขัดแย้งพวกนี้นะคะ มันก็เหมือนกับการเปิดไฟให้เราเห็นว่า อ๋อ ที่เรารู้สึกลังเลแทบตายอยู่ตอนนี้ มันเป็นเพราะเรากำลังติดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นี่เอง มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นทันที แต่มันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น ว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้
ใครถูกใครผิด แต่มันคือชุดเครื่องมือที่ช่วยให้เราส่องเข้าไปดูการทำงานที่ซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ และเมื่อเราเข้าใจกลไกเหล่านี้แล้ว เราก็จะเริ่มเห็นทางเลือกในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้มากขึ้น
และนั่นก็คือบทสรุปของการเจาะลึกเรื่องราวของการปรับตัวในครั้งนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่า การปรับตัวคือสงครามภายในหรือการเรียนรู้จากภายนอก ไปจนถึงการสำรวจตัวกระตุ้นอย่างความเครียด และปฏิกิริยาของร่างกาย กลไกอันชาญฉลาดแต่ก็อาจเป็นอันตราย ที่จิตใต้สำนึกใช้ปกป้องเรา และรูปแบบความขัดแย้งในใจ ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจเรื่องยากๆอยู่เสมอ
สิ่งที่สำคัญคือการมองเห็นภาพรวมครับว่า เครื่องมือเหล่านี้ทำงานร่วมกันอย่างไร เราอาจจะใช้ความเข้าใจเรื่องพฤติกรรมนิยม มาช่วยสร้างนิสัยใหม่ ๆ ที่ดีขึ้น ใช้ความรู้เรื่องกลไกป้องกันทางจิต มาช่วยสำรวจว่า เอ๊ะทำไมเราถึงโมโหเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นี้จังนะ และอาจจะใช้มุมมองจากพุทธศาสนามาเป็นหลักยึดในการฝึกยอมรับความจริง และปล่อยวาง เพื่อสร้างความสงบจากข้างใน ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม ทั้งหมดนี้คือหนทางสู่การใช้ชีวิตอย่างสมดุลครับ
ก่อนจะจากกันไปนะคะ มีคำถามหนึ่งที่อยากฝากไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่ากลไกป้องกันทางจิตเนี่ย มันทำงานโดยอัตโนมัติเพื่อปกป้องเราจากความเจ็บปวด ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าเราสามารถเลือกที่จะปิดกลไกเหล่านี้ได้สักหนึ่งวัน แล้วเผชิญหน้ากับความรู้สึกวิตกกังวล ความคับข้องใจ หรือความจริงที่เราพยายามหลีกหนีมาตลอดแบบตรงๆ เราคิดว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเอง ที่กลไกเหล่านั้นเคยซ่อนไว้ไม่ให้เราเห็นคะ